ช่วงเพียวมีคำตอบ สนับสนุนโดยเพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง และตอนนี้เราก็อยู่ในห้องวิจัยเพียวแล้วนะคะ และอยู่กับคุณกุ้งกชกรสถาปัตย์ค่ะ ที่เป็นนักวิจัยของเรานั่นเองค่ะ คุณกุ้งขาพอเราได้จุลินทรีย์ตัวที่แข็งแรงที่สุดมาแล้วเนี่ย เวลาที่เกษตรกรนำไปใช้เนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดคะ
ค่ะตัวจุลินทรีย์นะคะทั้งฉีดพ่นทางใบแล้วก็หว่านรอบโคนต้นนะคะก็จะมีวิธีการใช้ก็คือเราจะเน้นหลีกเลี่ยงให้พ้นแสงแดดนะคะก็จะเน้นให้ฉีดเฉพาะช่วงเย็นนะคะเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยจะไม่มีรังสี UV นะคะตัวรังสี UV ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวทำให้จุลินทรีย์เรา drop ประสิทธิภาพลงนะคะ ค่ะ
แล้วเขาจะ สามารถที่จะเก็บไว้ต้องเก็บในตู้เย็นหรือเปล่าคะหรือว่าอุณหภูมิห้องได้เลย
ค่ะตัวจุลินทรีย์ทั้ง2ประเภทนะคะทั้งฉีดพ่นทางใบแล้วก็หว่านรอบโคนต้นนะคะก็คือสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกตินะคะแต่ว่าเราเน้นที่ว่าคือเราเก็บในอุณหภูมิที่ไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปค่ะและอีกอย่างตัวจุลินทรีย์ของเรานะคะเราคัดสายพันธุ์มาในระหว่างกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็มีการทดสอบแล้วก็ควบคุมคุณภาพก็คือควบคุมปริมาณตัวจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะในระหว่างกระบวนการผลิตตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีอายุการเก็บรักษาที่นานกว่าของเจ้าอื่นๆด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์เพียวเม็ดและก็เพียวกู๊ดพัดของเราเนี่ยเขาเก็บได้นาน เพราะว่าเขาคัดสรรจุลินทรีย์ตัวที่ดีและก็ที่แข็งแรงที่สุดมาไว้อยู่ในถุงผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ เขาจะช่วยยับยั้งเชื้อรารากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างให้กับพืชของคุณผู้ชม ปกป้องพืชของคุณผู้ชม ให้พ้นจากเชื้อรานั่นเองค่ะ ช่วงเพียวมีคำตอบ